เรานะครับนี่เป็นช่องเก่าเราปี2022ซึ่ง iPad เรา คือ iPad เครื่องใหม่เลยนี่ก็เลยแปลไปอย่างนี้แหละไปแหละ มันคือแบบที่เราทำเวอร์ชันนี้เสร็จแล้วมันก็ไม่ทำผ่านแล้ว มันก็เสร็จไปแล้วเลยแบบใช่ ไม่งั้นเราก็จะไป handle 2เลยเพราะ handle 2เราก็ยัง7แค่75%เราต้องไปทำชั้นใต้ดินแหละ เก็บเงิน เราเข้ามาทุกคนอาจจะเห็นว่ามีเสื้อแบบใช่ผมไปซื้อเสื้อพี่แบฟฟอร์มแล้วแหละ แล้วก็ อันนี้ แค่เราคือตุ๊กตาพี่แบฟฟอร์ม DC นะก็บอก DC แล้วก็ซื้อซะเลยก็ใส่ซะเลย ไม่ใช่เราใส่เพื่อน เราต้องไปทำชั้นใต้ดินเราก็ต้องขึ้นดีกว่า ตึงตึง มาแล้ว ไม้ฟรี เราบอกเสียไปแล้วนะ ซื้อไป อ่าฮะเวอร์ชันเหรอ ห้องไหนอยู่เนี่ยทุกคนห้อง เราใส่น่าจะได้ของแทนแล้วเลย30,000เฮ้ยแพงจังวะไม่แพงไม่เอา เอาถูกก่อนไหม จะของแพง เอาคนกันเลยห้องนี้ยังถูกขอถูกอยู่ ไอ้ห้องโรงหนังเนี่ยประเด็น30,000ไฟ มันมืดจังอะโปรเจคเตอร์ อะไรอะข้างหลัง30,000โอเคไปเอานี่ก่อน ไอ้พวกอะไรป๊อปคอร์นไม่ดอนเนี่ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตึงดึง ถ้าเสียงเหมือนดิฟัน เราอ่ะเป็นคนที่มีอะไรปรากฏอยู่ตลอดเวลาใช่ เยอะ กระโดดข้ามบัว เห็นเดินมาฝั่งนี้ คือแบบโอ้ขั้นสูงขั้นสูงก็ใช้ตัวเองเนี่ย คือประดับ ภาษาไทยไม่แปลเนาะอ่ะใช่ มั่วอะไรก็ซื้อไปก่อนแล้วกัน เราสามารถไปได้หน้าจอ80,000โอ้แพงไปเลย ลำโพงแพงจังวะ เอาผนังก่อน ประดับไม่พอ ม่านเสร็จไปเท่าไหร่ ไม่ใช่80เดี๋ยวเลย ทุกคนไม่อยากจะบอกว่าคลิปแรกก็ทำ ไม่ไหวใช่ไหม เราก็ทำ The Hub เสร็จไปแล้วจะบอกเฉย ได้ The Hub เสร็จไปแล้วแหละเราก็มีฟิตเนส เดี๋ยวไปเปิดพรุ่งนี้แล้วกันตอนเราจะเล่นอย่างไรต่อไปก็ไม่รู้แล้วก็เรื่องเรา มือนั่งทุกทีเนาะโอเค โกด เอาไฟก่อนนะเอาไฟก่อนนะ ว้าวโอเคจัง เราก็ทำเสร็จด้วยนี่ก่อนแล้วก็จบคลิปไปแล้วเพราะว่าไม่กลับคลิปมันนานแล้วมันก็ยิ่งเหนื่อยอยู่เลย พี่อาจจะนานนิดนึงไม่เป็นไร จะตายไปเลยหน่อย ใช่ เรื่องขอกินนมก่อนนะ โอเคกินละ200,000เรื่องของ เงินเฟ้อนะไม่น่าจะไม่เงินเฟ้อหรอก ประเด็น ว่าไม่มาใช่ต่อเฮ้ยพี่รู้มันก็เล่นต่อได้เลย เราก็ต้องเริ่มซีซั่นใหม่นะไม่น่าจะซีซั่นใหม่ ซีซั่นใหม่เหรอ ไม่เนาะ ยังไม่ได้ ลำโพงเลย โอเคในห้องหนังโรงหนังเราเสร็จละแล้วก็ หูกลางเราจะทำให้เสร็จนิดนึงเหลือนิดเดียว หูกลาง กดดีเอาเกมบั๊ก ตึ้งตึ้งกี่เกมก็บั๊กมันจะมั่ว ไปชั้นศูนย์ ไหนไงเก้าอี้เนี่ย ข้างในน่าเกี่ยวกับข้างบนไม่รู้ พี่เจอมันหมดเลย เร็วอ่ะมันเร็วเกินเลยอ่ะ ให้เราขอแทนพิสูจน์เรื่องเกมไม่ขี้เกียจทำเยอะ มัน คือเวลาเราก็สั้นนะประเด็นไม่มีอะไร มันเป็นเนี่ย เราไม่มี Robux พอหรอมันไม่ใช่4 Robux แค่ขอ Robux มาพี่ต้องไหน พี่ donate อ่ะ โอ้พี่ donate มันทำให้เราฟื้นใจได้อะเพราะเราก็เคย donate พูด donate เป็นคนไปประมาณ 3-4 ชีวิต ซื้อ3-4 ชีวิตเลยไปเลย สร้างใช้เยอะมาก มันเงินต่อครั้งที่น้อยสร้างเร็วเดี๋ยวไปเลย ถ้ามันสร้างช้ามันก็จะไม่อย่างนี้ ไกด์ปะไกด์พาไปทุกคน ไกด์ไม่รู้ช่วยไหมไปช่วยทำให้เจตสกีมันทำ ชั้นหนึ่ง ดึง โอ้ยเปิดกี่แล้วอ่ะ ของคุณ ไม่ชอบใช้แผ่นเลย คือชั้นกลางไอ้ชั้นบนเสร็จแล้วชั้นสาม เพราะว่าชั้นทุกชั้นเสร็จแล้วเราไม่ได้ว่าชั้นใต้ดินอ่ะถ้าชั้นใต้ดินชั้นเดียวก็จะเกลียดจะเอาเยอะเลือกกับชั้นที่สามที่แล้วนั่นไปเลย เดี๋ยวนี้แพงมากเลยนะ เออจะไปยังไม่ซื้อถึง ตรงเนี้ยตรงนี้ก็แพงไม่เว้นอ่ะห้องนู้นล่ะห้องนู้นเหมือนจะถูกอยู่ใช่ไหม ก็ถูกถูกเอาห้องนี้ก่อนก็ได้ แม่แม่แม่ มาแป๊บเดียวไปทั้งห้องเหรอ ถูกสุดอะถุงถั่วที่จริงมันต้องเป็นเก้าอี้โซฟาอันเนี้ย ให้มันเป็นกาแฟอันเนี้ย จากเกมมันเป็นถุงถั่ว ถั่วใส่ถุงใช่ไหม เกมบรรยา เกมไม่ เกมแบบ ไม่รู้เรื่องอะเลยอะตรงเกียร์เห็นกันเลย ว้าว แพงไป ไม่คืออาเขตอาเขตก็คือไออาเขตอะไร ตัวเรียกอาเขตอะไรมัน ถือว่ากิจกรรมของมันคนรู้กันนะ ถ้าใครไม่รู้เดี๋ยวบอกให้นิดนึงแค่ชั้นหนึ่ง คือไม่กล้ามาชนของเดอะฮันนะที่ผ่านมานะ ก็ทำก็คือเราต้องทำไข่20ปุ่มใช่ไหมแล้วก็มันจะมี4อัน4ครั้งต่อครั้งก็คือ20ปุ่มก็ถ้าคูณ4เข้าไปมันจะเป็น80ได้ ก็คือมันเป็น80แล้วมันต้อง คือถ้าเรา ถ้าเราทำ20อันแรกมันจะได้ไข่สีแดงไข่สักอย่างจะไม่ได้ แต่ไข่จะได้ไข่ถ้าเราเก็บไข่สีอะไรใช่ปะเราก็กดวางไปที่หนังสือใช่ปะเอาแล้วก็เอาไข่ทั้งหมดนั้นไปใส่ในหนังสือ แต่แล้วไปทำ quest เสร็จ จะขอบอกชิคเกอร์นิดนึงกันนะ คือแสงโคตรสวยงามมากที่ผมเปิด คือแอบดูนิดนึงไม่ได้เลย แอบดูนิดนึงด้วย แต่ อันนี้แค่แบบนี้ มันนี่ต่อเลย คุณเล่นกันเสร็จแล้วคุณเล่นกันเดือดหาเสร็จไม่ได้ เดี๋ยวเนี่ยเพื่ออาเขตเนี่ย เอาเพื่ออาเขตต่อกันตรงนี้เออหัวเขต อะไรอ่ะ นี่ก่อนนะ ไปกันเลย คือเหลือแค่พันอะ ไม่ส่วนเป็นชีพวันเลย เราอาจจะแบ่งเป็น EP 2แล้วนะคลิปจะใกล้จบละใช่คลิปจะใกล้จบไปถึงแล้ว อ๋อไม่ใช่ลงที่ชั้น เราใส่สักสองครั้งแล้วเขาจบคลิปโอเค รู้เรื่องนะทุกคน เก็บเงิน ไม่ใช่ห้องนู้นนี่ เดี๋ยวไปปีที่สองหากันเดี๋ยวมันจะไม่ใช่ตอน โอเคซื้อเลยซื้อเลย โอเค โอเค เอาต่อ160,000 160,000อันนี้เคาน์เตอร์ เดี๋ยวห้องนี้เสร็จแล้วดีกว่าแล้วค่อยจบคลิปกันห้อง มีเวลาแล้วอ่ะคือห้อง มันก็เหลือไม่ครบแล้ว อยู่แค่ชั้นหนึ่งชั้นสองนี่เป็นชมวิวบ้านของเขาได้ข่าวมาใช่ของประชันไทยสมุทรที่ก็สวยนะจริงๆถ้าทำดีนะคนสร้างจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้แมปอะไรดีอ่ะ พรุ่งนี้หรือวันนี้ช่วงกี่โมงนี้ไม่รู้ เออเดี๋ยวช่วงตอนกลางคืนเรามาขับมาถ่ายคลิปดีกว่าไม่ได้ไปแก้ไขทุหรอก พรุ่งนี้ไม่ใช่วันนี้ตอนกลางคืนเดี๋ยวมาถ่ายคลิป คลิปไหมเนี่ยคลิปว่าอะไรนะ แบบที่มีชื่อว่า แบบโซไอจีแล้วก็ได้มาโซไอจี วันอีกวันอีกชั่วโมง โซไอจีนะ ใครว่าเขาพูดได้รู้จักแบบหนัง ต่อเลย
โอ๊ย เอ้ย
เสียงเพียวเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวลองว่าไปชั้นหนึ่งกันดูเลย
โอ๊ย
ถ่ายคลิปอยู่
โอ๊ย
ถ่ายคลิปอยู่แล้วบอกคุยกัน
โอ๊ย
ถ่ายคลิปอยู่
โอ๊ย
อยากกด
โอ๊ย
โอ้ยกดผิด
โอ๊ย โอ๊ต ข้าว ข้าวโอ๊ต
ไม่
โอ๊ต
ไม่
โอ๊ต
ไปบางคน
โอ๊ต
อะไรนะ
โอ๊ต
อะไรอย่าง
โอ๊ต
พูดก่อนไป
โอ๊ต
รู้สึกว่าพี่เราจะเป็นเพลงเลย
โอ๊ตลงแล้ว
ไม่พูดไม่
เร็ว
ไม่
เงินพี่จะหักเงินเดือน
หาเงินเดือนอะไรบ้างบอกก่อนดิ
โอ๊ต
อะไรคะหาเงินเดือนอะไร
โอ๊ต
เข้าลิฟต์กันดีกว่า ฉันก็สนใจ
โอ๊ต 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 โอ๊ต
โอ้ยมันประตูมันเป็นไรวะเนี่ยประตูก็บัก
โอ๊ต
คือที่แรกเราไม่ได้ตัดต่ออยู่ คือตัดต่อไปตัดต่อมาแต่ละวันไม่เคยละ
โอ๊ต
ตำหมัด
มานี่ดิ
ไม่ทำถ่ายคลิปอยู่มานึงดิ
โอ๊ต
ถ่ายคลิปอยู่ ซื้อ เนื้อหอ
โอ๊ต
ทำไมห้องนี้ไม่ได้เลยวะ
โอ๊ต
ไม่ต้องพูดเลย
โอ๊ต
เฮ้ยพูดดิ โอ้ยมันซื้อไปเหลือเลย
โอ๊ต โอ๊ต
มันไม่เหลือเลยอ่ะ
โอ๊ต
ซื้อต่อแล้วก็
โอ๊ต จะบอกแม่นะ
ทำไมวะ
มานี่ดิ
ไม่ได้ถ่ายคลิปอยู่ช่วยอย่าคุยดิ
ถ่ายคลิปอะไรมั่วตัวตลก
ไม่รู้อ่ะ
โอ๊ต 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 โอ๊ต
เฮ้ยเหลือแค่อันเดียวแล้ว
โอ๊ต
นี่แล้วจบคลิปสักทีเหนื่อยใจ
โอ๊ต
คลิปแรกนะเอาไปเดิน
โอ๊ต
โอ้ยประตู
โอ๊ต
โอ้ยใครกด
โอ๊ต
มีความซวยความรวยเยอะไม่ถึงเลยเลยบัง
โอ๊ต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  โอ๊ต โอ๊ต
อืม
โอ๊ต
ใช่ มันถอยอ่ะขี้แก่แค่10,000ขึ้นไป ทำไมมันต้องกด เหนื่อยแต่ละวันไม่กดลิฟต์เลย ซื้อ ดูเขา
โอ๊ต
เอาสิ